สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปดู ลักษณะของเกล็ดไก่นะครับ ซึ่งเป็น เกล็ดที่เข้าตาม ตำราโบราณทุกอย่างนะครับ จะเป็นเกล็ดของไก่ที่ ตีเก่งและ ไก่ที่ตีไม่เก่งด้วยนะครับ ครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในไก่ชนนะครับ จะได้รู้ว่า ไก่ที่ตีเก่งๆมีเกล็ดดีอย่างไรและไก่ที่ตีไม่เก่ง จะดูได้อย่างไรนะครับ ครับ วันนี้ ผมจะนำเสนอตัวอย่างของ ไก่ที่ มีเกล็ดดีและ ไก่ที่ เกล็ดไม่ดีด้วยนะครับ ก็เพื่อจะได้เปรียบเทียบกันระหว่าง ไก่เก่งและไก่ไม่เก่ง จะต่างกันอย่างไรนะครับ ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ เชิญครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาดู เกล็ดแรกกันเลยนะครับนี่ครับ ลักษณะของ นิ้วก้อยไก่นะครับนี่ครับ จะมีเจ็ดนิ้วก้อยนะครับเรียงขึ้นมานะครับ ถึงตรงนี้นะครับนี่ครับ ลูกศรชี้อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับนี่คือเจ็ดนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็จะมีต่อจากนิ้วก้อยขึ้นมานะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับอ้อมเดีย แล้วก็เลยขึ้นไปถึง ข้อขานะครับนี่ครับ เจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับส่วนนี้นะครับ ถ้าเจ็ดดี ก็จะ เรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เรียงต่อจากเจ็ดนิ้วก้อยนะครับ เรียงกันขึ้นมาอ้อมเดียแล้วก็ ขึ้นไปถึงข้อขา นะครับนี่ครับ ถ้าเป็นเจ็ดดี จะเรียงกัน เป็นระเบียบนะครับแต่นี่นะครับ เจ็ดของไก่ตัวนี้นะครับ จะแตกกระจายนะครับ ไม่เป็นระเบียบนะครับนี่ครับ แตกกระจายเจ็ดเล็กเจ็ดน้อยนะครับ ดูแล้วไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตามตำราโบราณจะเรียกว่า เจ็ดหนีเดิมพันนะครับนี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะเจ็ดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเจ็ดดี จะดูแล้วสวยงามเรียงเป็นระเบียบ แต่ถ้า ไม่เรียงเป็นระเบียบนะครับแต่กระจัดกระจายแบบนี้นะครับ ตำราโบราณจะเรียกว่าเจ็ดหนีเดิมพันนะครับ ครับท่านผู้ชมก็ ลองนึกดูเอาเองนะครับ ฟังชื่อแล้ว ว่าเจ็ดหนีเดิมพัน ความหมายจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ต่อไป จะมาดู เจ็ดเดิมพันครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาดูเจ็ดเดิมพันครับ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือ เจ็ดนิ้วก้อยนะครับ ครับ นี่คือเจ็ดนิ้วก้อยนะครับเรียงขึ้นมา สุดนิ้วนะครับ เจ็ดเดิมพันจะเริ่มจาก ตรงนี้นะครับต่อจาก เจ็ดนิ้วก้อยนะครับ เรียงอ้อมเดียขึ้นมานะครับ เรียงขึ้นไปเรื่อยนะครับนี่ครับจนถึง สุดเลยนะครับนี่ครับ เรียงเป็นระเบียบแบบนี้นะครับ เรียกว่าเจ็ดเดิมพันนะครับ ถ้าหากว่า เจ็ดอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเรียงไม่เป็นระเบียบ แต่กระจัดกระจายนะครับ ไม่เป็นระเบียบไม่สวยงามนะครับไม่มีรูปทรง ก็จะเรียกว่าเจ็ดนี้เดิมพันนะครับ ถ้าเรียงเป็นระเบียบแบบนี้นะครับ จะเรียกว่าเจ็ดเดิมพันนะครับ ก็ลองนึกดูเอาเองนะครับ ฟังแต่ชื่อแล้วก็คงจะ เดาได้นะครับว่าเจ็ดไหนดีและเจ็ดไหนไม่ดีนะครับ ครับ ต่อไปครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วง ออก พื้นที่นะครับดูของจริงกันเลยนะครับ นี่ครับดูของจริงๆกันเลยนะครับ ไอ้ดอกคูณนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ จากซุ้มนะครับ ตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับ ครับไก่เด็ดนะครับสายพันธุ์ พม่าผสมง่อนนะครับนี่ครับ นี่แหละครับ พ่อพันธุ์ของฟาร์มนะครับ ครับเราจะไปดู ไก่ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ของเรานะครับ จะมีเกล็ดดีอย่างไรนะครับ นะครับ ครับเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ ตอนนี้ผลิตลูกได้ หลายชุดแล้วครับ ไปดูเกล็ดกันเลยนะครับเกล็ดของไอ้ดอกคูณนะครับ นี่ครับ หน้าแข้งนะครับนี่ครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับหน้าแข้งนะครับ นี่ครับ ลักษณะหน้าแข้งนะครับ หน้าแข้งของไก่ ที่เราเอามาทำ เป็น พ่อพันธุ์นะครับนี่ครับ ลักษณะของหน้าแข้งไก่นะครับ ครับ นี่ครับ มาดูเจ็ดนิ้วนะครับ นะครับนี่ครับ ปลายนิ้วแตกนะครับนี่ครับ ปลายนิ้ว มีเจ็ดแตกนะครับ เป็นเจ็ดที่ติดกับเล็บนะครับนี่ครับ และ ด้าน นี้อีกนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เจ็ดที่ติดกับเล็บแตกนะครับนี่ครับ เจ็ดของไอ้ดอกคูณนะครับ ครับ ต่อไปครับมาดู เจ็ดด้านหลังนะครับ เจ็ดด้านหลังแข้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ วงกลมนะครับในวงกลมนี่มีเจ็ดแตกนะครับ นะครับด้านล่างก็มีนะครับนี่ครับ แข้งของ ไก่พ่อพันธุ์ของเรานะครับ ครับ ต่อไปครับเรามาดู ตรงที่สำคัญที่สุดนะครับ นี่ครับ นิ้วก้อยของ ไก่พ่อพันธุ์ของเรานะครับ คือไอ้ดอกคูณ นะครับซึ่งเราทำเป็นพ่อพันธุ์ประจำนะครับนี่ครับ ดูตรงนี้นะครับมีวงกลมวงกลมเอาไว้นะครับมีทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ครับ มาดูตรง เจ็ดสุดนะครับ ติดกับเล็บนะครับนี่ครับแตกนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ ที่เป็นจุดสำคัญนะครับ ที่ตำราโบราณเรียกว่าเจ็ดผานศัตรูนะครับ นี่นะครับเจ็ดที่ติดกับเล็บนะครับ นะครับด้านบนก็แตกนะครับ แตกลงมานะครับ แล้วก็มีเจ็ดขั้นอยู่หนึ่งเจ็ดนะครับ ด้านนี้นะครับเกือบสุดนะครับ เกือบหมดทุกเกตนะครับมีเจ็ดขั้นอยู่เกตเดียวนะครับนี่ครับ ด้านนี้ นะครับก็แตกนะครับ สามสี่เจ็ดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแตกอยู่ ปลายนิ้วนะครับ เจ็ดที่ติดกับเล็บนะครับนี่ครับ นะครับ เกล็ดที่ติดกับติดกับเล็บนะครับ ถ้าแตกได้ทั้งแปดนิ้วนะครับ โบราณเรียกว่า เกล็ดผลาญศัตรูนะครับ เป็นเกล็ดที่ รุนแรงที่สุดนะครับ เป็นเกล็ดพิฆาตที่ รุนแรงที่สุดและหายากที่สุดด้วยนะครับ ครับ สามารถ ตีชนะไก่ได้ทุกตัวนะครับ ครับ ก็ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ